ขอบคุณพระเจ้าครับ วันนี้ผมอยากจะนำข้อความในพระคัมภีร์ตอนหนึ่งครับที่พูดถึงพันธกิจแห่งการคืนดีที่จะมีโอกาสให้เรารับฟังพระธรรมสลับใคร่ครวญด้วยกันครับ
พระธรรมสำหรับใคร่ครวญ พระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด พันธกิจแห่งการคืนดีกัน เพราะเหตุที่เราเกรงกลัวองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างจับใจ เราจึงชักชวนคนทั้งหลาย เราเป็นอย่างไร ก็เป็นที่ประจักษ์แก่พระเจ้า และข้าพเจ้าหวังว่าเราได้ปรากฏประจักษ์แก่จิตสำนึกผิดและชอบของท่านด้วย นี่ไม่ใช่เป็นการยกย่องตัวเองกับท่านทั้งหลายอีก แต่เราให้ท่านมีโอกาสที่จะนำเราออกอวดได้ เพื่อท่านจะได้มีข้อโต้ตอบคนเหล่านั้นที่ชอบอวดในสิ่งซึ่งปรากฏ แต่ไม่ได้อวดในสิ่งซึ่งอยู่ในจิตใจ เพราะว่าถ้าเราได้ประพฤติอย่างคนเสียจริต เราก็ได้ประพฤติเพราะเห็นแก่พระเจ้า หรือถ้าเราประพฤติอย่างคนปกติ ก็เพื่อประโยชน์แก่ท่านทั้งหลาย เพราะว่าความรักของพระคริสต์ได้ครอบครองเราอยู่ เพราะเราคิดเห็นอย่างนี้ว่ามีผู้หนึ่งได้ตายเพื่อคนทั้งปวง เหตุฉะนั้นคนทั้งปวงจึงตายแล้ว และพระองค์ได้ทรงวายพระชนเพื่อคนทั้งปวง เพื่อคนเหล่านั้นที่มีชีวิตอยู่ จะมิได้อยู่เพื่อประโยชน์แก่ตัวเองอีกต่อไป แต่จะอยู่เพื่อพระองค์ผู้ทรงสิ้นพระชน และทรงเป็นขึ้นมาเพราะเห็นแก่เขาทั้งหลาย เหตุฉะนั้นตั้งแต่นี้ไป เราจะไม่พิจารณาผู้ใดตามมาตรฐานของโลก แม้ว่าเมื่อก่อนเราเคยพิจารณาพระคริสต์ตามมาตรฐานของโลกก็จริง แต่เดี๋ยวนี้เราจะไม่พิจารณาพระองค์เช่นนั้นอีก เหตุฉะนั้น ถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ทั้งสิ้นนี้เกิดมาจากพระเจ้า ผู้ทรงให้เราคืนดีกันกับพระองค์ทางพระเยซูคริสต์ และทรงโปรดประทานให้เรามีพันธกิจเรื่องการคืนดีกัน คือพระเจ้าทรงให้โลกนี้คืนดีกันกับพระองค์โดยพระคริสต์มิได้ทรงถือโทษในการผิดของเขา และทรงมอบเรื่องการคืนดีกันนั้นให้เราประกาศ ฉะนั้นเราจึงเป็นทูตของพระคริสต์ โดยที่พระเจ้าทรงขอร้องท่านทั้งหลายทางเรา เราจึงขอร้องท่านในนามของพระคริสต์ให้คืนดีกันกับพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำพระองค์ ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาป เพราะเห็นแก่เรา เพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ อาเมน
อาเมนครับขอบคุณพระเจ้าครับเรายังอยู่ในหัวข้อเก็บเกี่ยวด้วยความห่วงใยครับพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความเมตตากรุณา นะแล้วก็ห่วงใยเราทั้งหลายครับพระองค์จึงทรงเป็นผู้เริ่มภารกิจแห่งการคืนดี การที่พระองค์ทรงประทานองค์พระเยซูคริสต์ให้เสด็จลงมาในโลกนี้เพื่อจะตายไถ่บาปให้กับเราทั้งหลาย ดังนั้นเราจึงเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งสิ้นนะครับเช้าวันนี้อยากจะหนุนใจเราทั้งหลายครับเราเป็นคนที่พระเยซูไถ่แล้วนะครับเราจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันครับในเพลงชีวิตคริสเตียนบทที่เก้าสิบสอง พระเยซูไถ่ข้าแล้วจะเรียนเชิญพี่ชมลุกขึ้นยืนครับ สรรเสริญพระเยซูด้วยกัน สรรเสริญพระเยซูครับ ข้าขอร้องเพลงถวายเพลงพระโลหิตผู้ไทยในจิตข้ามีความสุขสงบใจ ข้าไม่มีความสงสัยรวมร้องเพลงบทเพลงใหม่ข้ารอดแล้วโดยโลหิตพระเยซู พระเยซู ไถ่ข้าแล้วด้วยโลหิตของพระองค์ทรงไถ่ข้าฮาเลลูยาเขาเป็นหมู่ยืนอยู่รอบพระที่นั่งร้องเพลงว่า ข้ารอดแล้วโดยโลหิตพระเยซู ข้ารู้ว่ามีชีวิตทุกทุกวันกับพระคริสต์ข้าเดินตามรอยพระบาทพระเยซู ข้าเดินตามแสงสว่างมีกำลังเหนือความบาปข้ารอดแล้วโดยโลหิตพระเยซู พระเยซู ไถ่ข้าแล้วด้วยโลหิตของพระองค์ทรงไถ่ข้าฮาเลลูยาเขาเป็นหมู่ยืนอยู่รอบพระที่นั่งร้องเพลงว่า ข้ารอดแล้วโดยโลหิตพระเยซู พายุกลาราตรียามศึกสงครามข้าต่อสู้พระเยซูทรงช่วยให้ข้ามีชัย เหนือศัตรูหมู่มารร้ายในพระเจ้าข้าอาศัยข้ารอดแล้วโดยโลหิตพระเยซู พระเยซู ไถ่ข้าแล้วด้วยโลหิตของพระองค์ทรงไถ่ข้าฮาเลลูยาเขาเป็นหมู่ยืนอยู่รอบพระที่นั่งร้องเพลงว่า ข้ารอดแล้วโดยโลหิต ข้อสองพร้อมกันครับ ข้ารู้ว่ามีชีวิตทุกๆวันกับพระคริสต์ข้าเดินตามรอยพระบาทพระเยซู ข้าเดินตามแสงสว่างมีกำลังเหนือความบาปข้ารอดแล้วโดยโลหิตพระเยซูพระเยซูไถ่ข้าแล้วพระเยซู ไถ่ข้าแล้วด้วยโลหิตของพระองค์ทรงไถ่ข้าฮาเลลูยาเขาเป็นหมู่ยืนอยู่รอบพระที่นั่งร้องเพลงว่า ข้ารอดแล้วโดยโลหิตข้อสามพร้อมกันครับ ข้าอยู่กลาราตรียามศึกสงครามข้าต่อสู้พระเยซูทรงช่วยให้ข้ามีชัย เหนือศัตรูหมู่มารร้ายในพระเจ้าข้าอาศัยข้ารอดแล้วโดยโลหิตพระเยซู พระเยซู ไถ่ข้าแล้วด้วยโลหิตของพระองค์ทรงไถ่ข้าฮาเลลูยาเขาเป็นหมู่ยืนอยู่รอบพระที่นั่งร้องเพลงว่า ข้ารอดแล้วโดยโลหิตพระเยซูไถ่ข้าแล้วสรรเสริญพระเยซูพระเยซู ไถ่ข้าแล้วโดยโลหิตของพระองค์ทรงไถ่ข้าฮาเลลูยาเขาเป็นหมู่ยืนอยู่รอบพระที่นั่งร้องเพลงว่า ข้ารอดแล้วโดยโลหิตพระเยซู สรรเสริญพระเยซูขอบพระคุณพระเยซูข้าพงหลายรอดแล้วโดยโลหิตประเสริฐของพระองค์ และข้าพงหลายเป็นผู้ที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งสิ้น ขอบพระคุณพระเยซู และหมายสำคัญ อันสำคัญที่พระองค์ทรงมีให้กับเราคือการที่เรามีสันติสุขในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเมื่อเรามีการต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เข้าสู่ชีวิตของเราทั้งหลาย ขอบพระคุณพระเยซูที่สันติสุขของพระองค์ทรงครอบครองจิตใจของเรา ให้เรารับรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ เราทั้งหลายอยู่ในการครอบครองของพระองค์ ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเยซู แม้ว่าเรายังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เราได้รับการทรงอวยพรการปกป้องการคุ้มครองซึ่งมาจากพระองค์จึงขอบคุณพระเยซูพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรข้าพงทั้งหลายให้เช้านี้เราทั้งหลายจะมี หัวใจที่ระลึกถึงพระคุณความรักของพระองค์ หัวใจแห่งการที่มอบถวายกับพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาทรงเข้ามาอยู่ในใจของเราทั้งหลายขอบคุณพระเยซูสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงโปรดเมตตาผู้ทรงกรุณาทรงอวยพร สรรเสริญขอบคุณพระเจ้า และเช้านี้ผมอยากจะเชิญชวนเราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันครับในบทเพลงที่ชื่อว่าพระองค์อยู่ด้วยโลกคล้ายสวรรค์ ขอบคุณพระเยซูให้เราสรรเสริญพระเยซูด้วยกัน สรรเสริญพระองค์สรรเสริญพระองค์ เมื่อพระเยซู ช่วยข้ารอดบาปโลกนี้กลับกลายคล้ายเมืองสวรรค์ท่ามกลางความทุกข์วิโยคโศกสัน พระองค์อยู่ด้วยโลกคล้ายสวรรค์โออาเลลูยาข้ายินดี เมื่อพระองค์โปรดยกโทษบาปข้า บนบกในน้ำที่ไหนไม่ว่าพระคริสต์อยู่ด้วยนั้นคล้ายสวรรค์ ครั้งหนึ่งสวรรค์ อยู่ไกลนักหนาแต่เมื่อพระคริสต์ทรงยิ้มกับข้า ความสุขจึงมี ภายในวิญญาณคือสุขสำราญตลอดเวลาโออาเลลูยาข้ายินดี เมื่อพระองค์โปรดยกโทษบาปข้า บนบกในน้ำที่ไหนไม่ว่าพระคริสต์อยู่ด้วยนั้นคล้ายสวรรค์ อยู่ลุ่มแม่น้ำหรือบนภูเขา อยู่ในวังเจ้า หรือในโรงนา เราอยู่ที่ไหน ก็ไม่สำคัญ พระเยซูอยู่ก็คล้ายสวรรค์โออาเลลูยาข้ายินดี เมื่อพระองค์โปรดยกโทษบาปข้า บนบกในน้ำที่ไหนไม่ว่าพระคริสต์อยู่ด้วยเราร้องบทเพลงนี้ครั้งหนึ่งครับสรรเสริญพระเยซูด้วยกันเมื่อพระเยซู ช่วยข้ารอดบาปโลกนี้กลับกลายคลายเมืองสวรรค์ท่ามกลางความทุกข์วิโยคโศกสัน พระองค์อยู่ด้วย ก็คลายสวรรค์โอ อาเลลูยา ข้ายินดี เมื่อพระองค์โปรดยกโทษบาปข้า บนบกในน้ำที่ไหนไม่ว่าพระคริสต์อยู่ด้วยนั่นข้อสองพร้อมกัน ครั้งหนึ่งสวรรค์อยู่ไกลนักหนาแต่เมื่อพระคริสต์ทรงยิ้มกับข้า ความสุขจึงมีภายในวิญญาณคือสุขสำราญ ตลอดเวลาโออาเลลูยาข้ายินดี เมื่อพระองค์โปรดยกโทษบาปข้า บนบกในน้ำที่ไหนไม่ว่าพระคริสต์อยู่อีกครั้งครับโออาเลลูยา โออาเลลูยาข้ายินดีเมื่อพระองค์โปรดยกโทษบาปข้า บนบกในน้ำที่ไหนไม่ว่าพระคริสต์อยู่ด้วยค่ะที่ดนตรีบรรเลงไปนะครับเชิญชวนเรามีโอกาสอธิษฐานนมัสการพระเจ้าของเราด้วยกัน ขอบพระคุณพระเยซูสรรเสริญพระเยซูพระองค์เจ้าข้าสำหรับการทรงครอบครองของพระองค์เมื่อข้าพทั้งหลายได้ต้อนรับพระองค์เข้าสู่ชีวิตขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรข้าทั้งหลายสำแดงกับข้าทั้งหลายว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงสถิตกับข้าทั้งหลายด้วยสันติสุขซึ่งพระองค์ทรงมอบให้ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรและขอบคุณพระเยซูพระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงเมตตาอวยพรข้าทั้งหลายให้เราทั้งหลายนั้นเป็นตัวแทนของพระองค์เป็นตัวแทนของพระองค์เจ้าข้าที่เราจะประกาศกับคนทั้งหลายว่าเรามีสันติสุขในองค์พระเยซูเราได้รับการสัมผัสได้รับพระคุณความรักของพระองค์เราจะเป็นแบบอย่างให้กับคนในโลกนี้พระองค์เจ้าข้าจะเป็นเหมือนตัวแทนเป็นเหมือนแสงสว่างที่ส่องออกไปพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงอวยพรพระองค์เจ้าข้าที่เราจะสำแดงพระคุณความรักของพระองค์เป็นน้ำพระทัยเมตตากรุณาให้เราทั้งหลาย ที่จะมีชีวิตอยู่ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของตัวเองอีกต่อไปแต่จะมีจะอยู่เพื่อพระองค์ผู้ทรงสิ้นพระชนม์และทรงเป็นขึ้นมาเพื่อข้าพงหลายขอบพระคุณพระเยซูที่พระองค์ไม่ใช่พระเจ้าของเฉพาะคริสเตียนอย่างเดียวแต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของคนทั้งโลกนี้และคนอีกมากมายเขาเดือดร้อนเขาต้องการความช่วยเหลือขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาประทานหัวใจขององค์พระเยซูกับข้าทั้งหลายหัวใจที่รักพระองค์อยากจะตอบแทนพระคุณความรักของพระองค์ให้เรารับรู้ว่าพระองค์อยู่ด้วยเราไม่ต้องกลัวอะไรเราไม่สามารถทำอะไรด้วยตัวเองแต่เรามีพระเยซูที่ทรงเสริมกำลังเราทั้งหลายขอบพระคุณพระเยซูผู้ทรงสถิตอยู่ด้วยผู้ทรงอำนวยพรทุกประการขอบพระคุณพระเยซูสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สรรเสริญขอบคุณพระเจ้า จะร้องข้อที่สามพร้อมกัน อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณพระเยซูอยู่ลุ่มแม่น้ำหรือบนภูเขา อยู่ในวังจากหรือในโรงนา เราอยู่ที่ไหน ก็ไม่สำคัญ พระเยซูอยู่ก็คลายสวรรค์โออาเลลูยาข้ายินดีเมื่อพระองค์โปรดยกโทษบาปข้า บนบกในน้ำที่ใดไม่ว่าพระคริสต์อยู่ด้วยอีกครั้งครับโอฮาเลลูยา โอฮาเลลูยาข้ายินดีเมื่อพระองค์โปรดยกโทษบาปข้า บนบกในน้ำที่ใดไม่ว่าพระคริสต์อยู่ด้วย นั้นคลายสวรรค์ ให้เรามีโอกาสสงบใจกับพระเจ้าสักครู่หนึ่งครับ ขอให้เวลานี้เป็นเวลาที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงตรัสกับเราทั้งหลายแต่ละคนตามชอบน้ำพระทัยของพระองค์ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระเมตตาพระกรุณาความห่วงใยของพระองค์ทั้งหลายที่มีต่อข้าทั้งหลายและมนุษย์ทั้งหลายทุกคนในโลกนี้ โดยการที่พระองค์ทรงประทานองค์พระเยซูคริสต์ให้กับข้าทั้งหลาย เพื่อที่ได้เสด็จมาเพื่อจะตายไถ่บาปข้าทั้งหลายบนไม้กางเขนนั้น และขอบคุณพระเยซูที่พระองค์ทรงฟื้นขึ้นมาในวันที่สามเป็นขึ้นมาจากความตายและทรงพระชนอยู่และเมื่อข้าทั้งหลายต้อนรับพระองค์เข้าสู่ชีวิต พระองค์ทรงประทานสิทธิให้เราทั้งหลายเป็นบุตรของพระองค์เป็นลูกของพระองค์ และขอบคุณพระเยซูที่การครอบครองของพระองค์อยู่ท่ามกลางเราทั้งหลายขอบคุณพระเยซูที่หมายสำคัญคือการที่เรามีสันติสุขในองค์พระเยซู เราไม่จำเป็นต้องกลัวสิ่งใดเพราะเรามีพระองค์ผู้ทรงอยู่เคียงข้างเราทั้งหลายทรงอยู่ในเราทั้งหลายขอพระเยซูทรงอวยพรเช้านี้พระองค์เจ้าข้าที่พระองค์จะทรงสำแดงน้ำพระทัยกับข้าทั้งหลายอย่างชัดเจนสำแดงถึงน้ำพระทัยของพระองค์ขอบพระคุณพระเยซูที่พระองค์ทรงมอบพันธกิจเรื่องการคืนดีให้กับเราทั้งหลายให้เราออกไปประกาศนั้นขอพระองค์ทรงอวยพรข้าทั้งหลายที่จะ รับเอาน้ำพระทัยอย่างชัดเจนนี้เข้าสู่ชีวิตและขอบคุณพระเยซูสำหรับเช้าวันนี้ที่เราจะฟังพระคำของพระองค์ผ่านทางผู้ผู้รับใช้ของพระองค์ขอพระองค์ทรงอวยพรประทานให้จิตใจของเราทั้งหลายเป็นเปรียบเสมือนดินที่ดีที่เมื่อพระวจนะคำของพระองค์ตกในจิตใจของเราทั้งหลายแล้วจะเกิดผลอย่างมากมายสามสิบเท่าบ้างหกสิบเท่าบ้างร้อยเท่าบ้างตามชอบน้ำพระทัยเมตตากรุณาของพระองค์และขอพระองค์ทรงให้ข้าทั้งหลายเปลี่ยนแปลงจิตใจของข้าทั้งหลายใหม่เพื่อข้าทั้งหลายจะได้รับรู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยมเราจึงสรรเสริญขอบพระคุณในพระคุณความรักของพระองค์ขอมอบฝากช่วงเวลาต่อไปนี้ไว้ในการทรงอวยพรของพระองค์อธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าครับ อาเมนเรียนเชิญที่ประชุมนั่งครับ โอกาสต่อไปขอเรียนเชิญท่านอนุศาสตราจารย์ปริญญาตาวินโนที่จะเป็นผู้เทศนาขอเรียนเชิญครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL-Live และสามารถสนับสนุนภารกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ